ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ
มาครับในช่วงนี้พาไปคุยกันนะครับกับพันตำรวจเอก วีระพงษ์คล้ายทองนะครับผู้กำกับการ4ครับกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิตรานุครับ
สวัสดีครับคือเท่าที่ผมเห็นข่าวนี่คือเยอะเลยที่ไปจับกุมทั้งคลินิกเถื่อนทั้งหมอเถื่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับการปฏิบัติการครั้งนี้นี่เริ่มต้นยังไงครับผม
ครับผม ครับ ก็เราเฝ้าระวังอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วครับเพราะว่า กอง4ปคบของสอบสวนกลางเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่อง ผลิตภัณฑ์สุขภาพพวกเกี่ยวกับการคุ้มครองบริโภคด้านสุขภาพอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เสียงแสะ
เสียงได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับผู้กำกับ
ฮัลโหล เสียง ได้ไหมครับ
ได้ฮะ
ครับก็เราคุ้มครองทุกมิติอยู่แล้วครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จับเราก็ดำเนินการทั้งเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์พวกสินค้าพวกอะไรต่างๆครั้งนี้เราก็คือ มากวดขันเรื่องบุคลากรทางการแพทย์เรื่องสถานพยาบาลเรื่องร้านขายยาด้วยครับ
ครับ
ก็เราทำเป็นระยะอยู่แล้วครับผม
ว่าเป็นความร่วมมือกับทางบก.ปคบ.สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีอย.มีกรมสอบสวนบริการสุขภาพมี สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีแล้วก็มีสภาการแพทย์แผนไทยด้วยครับ
ครับ อ๋อครับครับซึ่งคือเท่าที่ผมดูข้อมูลในข่าวเนี่ยมีการไปจับแบบ หลายคลินิกมากเลยที่เป็นคลินิกเถื่อนหมอ เกือบเรียกว่าอะไรหมอเถื่อนอะไรเงี้ยที่ไปฉีดยาให้กับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยพอจะเล่ารายละเอียดได้ให้ฟังได้ไหมครับว่ามีลงที่ไหนยังไงบ้างเท่าที่ลงไปแล้วก็เป็นข่าวกันในช่วงนี้ฮะ
ใช่ครับ ก็มีสอง เขาเรียกว่าสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเป็นพวกคลินิกเถื่อนก็มี8เข้า8ที่นะครับก็
ครับ ครับ
พบ8ที่เนี่ยคือจังหวัดชลบุรีกรุงเทพแล้วก็นนทบุรี
ครับ
นะครับก็รวม8ที่
ครับ
เดี๋ยวเสียงมันสะท้อนครับ <coughs> ก็ใน8คลินิกเนี่ยก็พบทั้งเป็นคลินิกรักษาโรคทั่วไป
ครับ
แล้วก็คลินิกเสริมความงาม
ครับ
ใน8คลินิกเนี่ยก็พบหมอเถื่อนซึ่งเป็นหมอที่ไม่บุคลากรที่ไม่ใช่หมอเนี่ย8ราย นะครับ
เหมือนกับว่าเป็นพนักงานของคลินิกนั่นแหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คนที่ไม่ใช่หมอไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมไม่มีใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย8รายแล้วก็เป็นคลินิกเถื่อนซะ2รายไอ้สองคลินิกนะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นหมอจริงแต่ว่ารักษาในคลินิกที่เป็นคลินิกเถื่อนคลินิกไม่รับอนุญาต
อ๋อ ครับ
หนึ่งใน มีทุกรูปแบบ
มีทุกรูปแบบ
1ใน 8จุดนี่ก็คือ คือมีแพทย์แผนไทยดาว TikTok ที่มีคนติดตามหลายแสนนะครับ
อ่า ใช่ครับใช่
ด้วยหนึ่งในนั้น
ครับครับครับ
ครับ
พอลงเข้าไปจับกุมพอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับผู้กำกับว่าอย่างแต่ละคลินิกเนี่ยพอเข้าไปแล้วมันบรรยากาศที่มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ก็ เราเอาก็มีคนไข้มานั่งรอรักษาอย่างนี้นะครับเพราะว่าเอาผม จับพวกนี้มาหลายครั้งเนี่ยผมก็จะพูดตลอดว่าบางทีชาวบ้านเขาเข้าไปคลินิกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่า
ครับ
คนที่รักษาเขาเนี่ยเป็นหมอจริงไหมบางทีนะครับชาวบ้านคนไทยเนี่ยติดเกรงใจไม่กล้าถามหรอกว่า
ใช่ครับ
คุณมีใบอนุญาตไหมมีนู่นมีนี่ไหม
อืม
เห็น ทรงได้ลักษณะได้บางทีชาวบ้านก็หลงเชื่อทำการรักษาไป
ครับ
อย่างนี้อันตรายเพราะว่า คนที่เขามารักษาเนี่ยบางทีไม่ได้มีความรู้ทาง แพทย์นะครับ
ใช่ครับใช่อืม คือก็เห็นเป็นคลินิก แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เปิดไปแบบกิจจลักษณะดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โดยเฉพาะคลินิกเสริมความงามนี่ก็ต้องบอกว่าคนก็เข้าไปใช้บริการกันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ขออนุญาตถามผู้กำกับนิดนึงคือคนที่ไม่ใช่หมอแต่มาฉีดยานี่ถือว่ามีความผิดใช่ไหมถ้าแบบนี้
ก็มีแน่นอนครับเพราะว่าคนที่จะฉีดยาคนที่จะทำการรักษาได้เนี่ยก็จะต้องเป็นหมอครับต้องมีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมครับ
ฮะ อ๋อ ครับครับครับเขาให้เหตุผลยังไงบ้างไหมครับกับบรรดาคลินิกตั้งแต่คลินิกที่เราลงพื้นที่ไปแบบเนี้ยฮะ
ก็เขาก็ให้เหตุผลเหมือนว่าหนึ่งเนี่ยมันก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายบางทีโปรโมชั่นพวกนี้มันไม่ต้องจ้างหมอ
ครับ
มันก็จะถูกลงแล้วก็เขาก็อ้างว่าเขาเคยอยู่กับบางคลินิกเนี่ยเขาเคยเป็นผู้ช่วยของหมอเคยเห็นหมอทำครูภาครักจำมาพอทำได้แต่ว่ามันก็ไม่มีความปลอดภัยอะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่หมอเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันรับผิดชอบชีวิตคนไม่ได้ครับ
อ๋อ ใช่ อืมครับครับครับ
ครับผม
ในระหว่างที่ลงพื้นที่ไปเข้าไปตรวจสอบแต่ละคลินิกเป็นยังไงฮะมีเป็นจังหวะที่เขากำลังแบบรักษาคนไข้กำลังแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ฉีดยา โอ้ขนาดนั้นเลย
เราหาข่าวมาแล้วว่าเขาเปิดเวลา
ฮะ
ช่วงไหนเราก็จะเข้าไปช่วงนั้นเอาสายลับเข้าไปดำเนินการ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็คลินิกที่บอกว่าหลายคนสนใจแล้วก็เป็นข่าวแล้วก็สื่อก็ทำข่าวกันเยอะก็คือนี่แหละดาว TikTok นะอินฟลูเอนเซอร์นักจัดกระดูกอันนี้เขา
ครับ
เรียกว่าอะไรฮะเขาไม่ได้จบอะไรมาใช่ไหมฮะ หรือว่าไงฮะ
ไม่ได้คือเขาชอบการนวดเขาสนใจการนวดเขาก็อาจจะดูทางโซเชียลทางช่องทาง YouTube ช่องทางอะไรพวกนี้ครับก็ศึกษาครูพักลักจำแต่ว่าการจะนวดพวกนี้เนี่ยนวดแผนไทยพวกนี้มันจะต้องได้รับอนุญาต
ครับครับ ครับ
จากสภาการแพทย์แผนไทยนะครับต้องมีใบอนุญาตอ่ะ
อ่า
ก็คือถ้าใครไปประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยโดยไม่ขึ้นทะเบียนและไม่รับอนุญาตเนี่ยก็จะมีความผิดอีก
ใช่
คือเราถ้าเราดูคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหนวดกัน คนที่ไปนวดเนี่ยร้องโอยเสียงดังหรอก
จริงจริงฮะเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ที่ติดมีคนติดตามในตอตอนี่นะฮะ
ครับ ครับ
180,000 คนเยอะมากเลย
ใช่ใช่
ตรวจรักษาโรคไหล่ติดด้วยวิธีการนวดคลึงดัดกระดูก
ใช่ ใช่
ผู้เข้าไปรับการรักษาเนี่ยโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้ อย่างนี้
คือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่ไปรักษาไปรับการรักษาเนี่ย
นั่นสิ
มันจะหาความรับผิดชอบ
ไม่ได้เนาะใช่ใช่
ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่แพทย์
อืม
ไม่ใช่แพทย์แผนไทยที่รับอนุญาตครับ
มีคนแบบเดี้ยง ไปบ้างแล้วไหมฮะผู้กำกับทราบไหม
<laughs> น่าจะเท่าที่ คือคนป่วยเนี่ยเขาป่วยอยู่แล้วเขาไม่หายเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่ามันรักษาไม่ถูกชัดไม่ถูกทางแต่บางทีอ่ะการรักษาด้วยวิธีเนี่ยที่ไม่ใช่แพทย์ที่ถูกต้องเนี่ยอาจจะทำให้อาการหนักกว่าเดิมนะครับนอกจากไม่หายแล้วอาจจะทำให้อาการเขาเป็นมากกว่าเดิม
อ่า ซึ่งบางทีคนไข้อาจจะไม่ได้คิดหรอกว่าเฮ้ยเราไปอาการหนักกว่าเดิมเพราะว่าเราไปนวดกับอีกตาคนนี้มาอะไรเงี้ย
ก็เป็นได้ ใช่ใช่ ใช่ใช่บางทีไม่ได้โทษหมอ
ก็คิดว่าคงเราเป็นหนักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เป็นความเกรงใจของคนไทยจริงๆนะผู้กำกับว่าไหม
ใช่ครับคือคนไทยเนี่ย
ครับ
ติดเรื่องเกรงใจบางทีเราไปคลินิกเราไปอะไรเงี้ยเราไม่กล้าที่จะถามว่า
ครับ
หมอคลินิกนี้ถูกต้องไหมหมอถูกต้องไหมอะไรพวกนี้ก็นี่แหละครับมันจะเป็นลักษณะนี้เราก็เลยต้องทำการสืบปราบปรามจับกุมคนเหล่านี้บุคคลเหล่านี้นะครับ
อืม ครับ ใช่ครับแล้วก็
ครับ
คือถ้าเป็นในต่างประเทศนี่เขาโอ้ฟ้องร้องนะครับเรียกค่าเสียหายกันแบบโอ้แทบจะ
ใช่
ล้มละลายกันไปอีกข้างหนึ่งเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ผมว่าจริงๆตอนนี้คนไทยต้องรักษาสิทธิ์กันให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าไปรับการรักษา
ใช่ครับ
โดยที่คลินิกก็เถื่อนนะหรือว่าคนที่ทำการรักษาเราก็คือไม่ใช่หมอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มีวิธีการดูยังไงครับผู้กำกับครับ
ในคลินิกเนี่ยเขาจะต้องมีเลขใบอนุญาตนะครับเอาเบื้องต้นก่อนถ้าเข้าคลินิกเนี่ยจะต้องมีเลขใบอนุญาตสถานประกอบการนะครับเขาจะต้องติดให้เห็นเด่นชัด
ครับ ครับ
ด้านหน้าเลย
ครับ
แล้วเราก็สามารถเอาเลขตัวนี้เช็คในเพจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้เราเข้าไปในเพจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพทางโซเชียลได้เช็คได้ว่าเลขเนี้ยได้รับอนุญาตสถานประกอบการถูกต้องไหมอันนี้คือเช็คสถานที่นะครับส่วนคุณหมอเนี่ย
ครับ ครับ
ในคลินิกเนี่ยก็จะต้องมีรูปแขวนไว้
ครับ
หมอที่ทำการรักษาเราเนี่ยจะต้องมีรูปมีเลขไอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมติดไว้
ครับ
ซึ่งเราก็สามารถเอาเลขเนี่ยเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของแพทยสภานะครับ
ครับอ๋อ
คือกดเช็คได้ถ้าเช็คไม่เจอเนี่ยก็ให้สงสัยไว้ส่วนหนึ่งว่าไม่ถูกต้องแน่นอน
ครับ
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 ครับอันนี้เป็นวิธีการเช็คแต่บางทีลุงป้านะ
อ่า หลุดอีกแล้วขออภัยคุณผู้ฟังนะครับคือ ทางเทคนิคกำลังแก้ไขอยู่นะ <laughs> ผมว่าน่าจะมาจากเรานี่แหละใช่ไหมน้องแก้ม <laughs> นะครับ อย่าเพิ่งบ่นนะอย่าเพิ่งบ่นนะมีท่านหนึ่งบ่นมาทางแฟนเพจนะครับว่าหลุดบ่อยจังเลยนะครับผมนะขออภัยจริงๆนะขออภัยจริงๆนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพุ่มกลับมาใหม่อีกทีหนึ่งนะพุ่มกับวีระพงษ์ คล้ายทองนะพันตำรวจเอกวีระพงษ์คล้ายทองนะครับนะผู้กำกับการ4นะกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมว่าสำคัญมากโดยเฉพาะพวกบรรดาคลินิกเถื่อนนะหรือว่าหมอเถื่อนต่างๆเหล่านี้ต้องสายหลุดไปต้องขออภัยผู้กำกับนะครับผมกลับมาแล้วนะฮะ
ครับครับขอโทษครับ
ครับ
ครับผม
ทีนี้นะฮะหลังจากที่เราลงพื้นที่ไป8คลินิกเนี่ยแล้วก็มีเถื่อนต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
คือ ในขั้นตอนเนี่ยทางกฎหมายมันจะเป็นยังไงต่อไปครับกับบรรดาพวกคลินิกเถื่อนหมอเถื่อนอย่างเงี้ยครับ
ก็ในส่วนของคุณหมอเถื่อนที่เราจับมาเนี่ยเราก็ดำเนินคดีแล้วฟ้องศาลไปหมดแล้วเพราะว่าในข้อหาประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยอนุญาตเนี่ยถ้าเขารับสารภาพเนี่ยเราก็ส่งฟ้องศาลได้เลยนะครับก็รอศาลตัดสินส่วนเจ้าของสถานที่เหล่านี้เดี๋ยวเราก็จะติดตามดำเนินคดีให้ครบถ้วนนะครับสถานที่เจ้าของคลินิกทั้งหลายคลินิกเถื่อนคลินิกที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะขั้นตอนต่อไป
ครับ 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 อืม ครับ
ครับพอตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเราเจอคนที่แสดงตัวเป็นหมออย่างเดียวเราก็จับกลุ่มดำเนินคดีครับ
อ๋อ ครับอย่างนี้เราจะมีวิธีการในการเรียกว่าติดตามผู้ที่อาจจะได้รับ ผลกระทบหรือว่าความเสียหายจากการไปรักษาของบรรดาคลินิกเหล่านี้ยังไงบ้างไหมครับคุณหมอ
ก็ถ้า
คุณครับคุณครับครับ
ครับผมขอฝากสภ91เป็นกระบอกเสียงนะครับถ้ามีผู้บริโภคหรือผู้รับการบริการจากคลินิก
ครับ ฮะ
ทั้งหลายเหล่านี้ที่ เป็นคลินิกเถื่อนหรือหมอที่ไม่ใช่หมอเถื่อนนะครับ
ครับ
ถ้าได้รับความเสียหายได้รับความเดือดร้อนหรือว่า มีอาการที่มันไม่มัน
มันหนักขึ้นกว่าเดิมมันผิดปกติจากเดิมอะไรเงี้ย
เกิดมันหนักขึ้นหรือมีผลกระทบกับสุขภาพเนี่ยก็สามารถมาแจ้งความที่มาแจ้งที่กอง4ปคบได้กองกำกับการ4 ปคบตำรวจสอบสวนกลางได้เลยครับ
อืม อ๋อ ครับครับ
เราก็จะดำเนินการให้
ครับอันนี้ ด้วยความเข้าใจนะครับผู้กำกับคือจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือถึงแม้จะเป็นคลินิกจริงก็แล้วแต่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าเราแบบไปรับการรักษาแล้วมันแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพหนักขึ้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถแจ้ง กองสี่ของผู้กำกับได้ไหมฮะว่าไง
ถ้าเป็น ได้ถ้าเป็นคลินิกถูกต้องหมอถูกต้องเนี่ยบางทีการรักษาของคุณหมอเนี่ย อันนั้นก็อาจจะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะต้องพิจารณาอย่างถ้าคุณหมอเป็นหมอจริงคลินิกจริงรักษาแล้วมันไม่หายเนี่ย
ฮะฮะ ฮะ ครับ
มันเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าไม่ใช่รักษาผิดพลาดมันให้เลือดผิดหรืออะไรผิดอย่างนั้น
ใช่ อือฮึ อ่า
อาจตรงนั้นกองสี่ดำเนินการได้แต่ว่าถ้ารักษาแล้วไม่หายก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันอาจจะอาการของโรคไม่ถูกกับ
อ๋อ
ยารักษาก็เป็นการวินิจฉัยของหมอครับ
อ๋อ อ๋ออย่างเคสกรณีที่ให้เลือดผิดนี่ก็ทางกองสี่ได้อยู่ใช่ไหมครับ ได้ไหมฮะ
ก็เป็นเรื่องประมาท
ครับ
ทำให้ผู้ ถ้าเป็นเรื่องความประมาทเลินเล่อกองสี่ได้
อือฮึอือฮึ
ท้องที่ก็ได้ครับผม
อ๋อครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องของคลินิกเสริมความงามก็ยังมีข่าวให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับว่าอาจจะทำให้แบบ ไปเสริมความงามแต่ว่าจริงๆแบบทำให้เสียโฉมไปเลยแบบเนี้ยนะครับอืม
ก็ต้องระมัดระวัง ก็ต้องระมัดระวังครับอันนี้บางคลินิกเนี่ยก็
ครับ
ทำโดยคุณหมอจริงแล้วก็คลินิกถูกอนุญาตถูกได้รับอนุญาตจริงแต่ว่าบางทีก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาก็มีครับ
ฮะ อืม อื
ครับ
มนะฮะ
ครับ
ทีนี้ในความแบบที่เราอาจจะ ไม่มั่นใจว่าคลินิกเถื่อนหรือว่าเป็นคุณหมอเถื่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เหล่านี้นะครับช่องทางในการตรวจสอบทางผู้กำกับก็บอกแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งเองเนี่ยถ้าจะแบบสะดวกจริงๆสายด่วนอย1556
ครับ ครับ
ก็สอบถามได้หรือว่าแจ้งได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ของปคบ111135ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันครับ
นะครับก็ต้องฝากกันไว้เพราะว่าจากเนื้อข่าวนี้ก็ค่อนข้างมีหลายหน่วยงานทีเดียวนะครับที่ดูแลเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับนอกเหนือจากคลินิกเถื่อนหมอเถื่อนเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องของแบบพวกสารเสพติดแอบแฝงอ่ะพวกยาแก้ไอพวกอะไรอย่างนี้ด้วยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็คือยาแก้ไอเนี่ยจะเห็นข่าวเนี่ยเรากอง4ปคบแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรเนี่ย
ฮะ
ก็มีการดำเนินการจับกุมมาตลอดนะครับเราจับตั้งแต่โรงงานผลิตซึ่งเป็นโรงงาน
ใช่ ครับ
ครับเป็นโรงงานที่แบบเถื่อนโรงงานเถื่อนเลยครับได้รับ
ใช่ฮะ อืม
ซึ่งเราก็จับมาตลอดไอ้ยาแก้ไอเนี่ยมันเป็น บางทีมันเป็นต้นทางของการเอาไปเป็นสารตั้งต้นของการไปทำ4คูณ100ไปทำยาเสพติดไอ้อื่นๆเพราะว่าบางทีคนที่มาซื้อยาแก้ไอในร้านยาในร้านขายยาเนี่ยไม่ได้ไอแต่ซื้อไปทำอย่างอื่นไม่ได้มีอาการไอแต่ซื้อไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับเราก็
อ่า ครับ ครับ อ่า
มีการปราบปรามตั้งแต่ต้นทางคือโรงงานผลิตเถื่อน
อือฮึ
แล้วก็มาปราบปรามปลายทางก็คือโรงงานร้านยาที่เอายาพวกนี้มาขายให้กลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเอาไปใช้ในทางที่ผิด
ครับ
ก็เคสนี้เราก็ไปเข้าในย่าน ย่านแถว ใกล้ๆมหาลัยดังแถวจันทร์เกษมนะครับ
อ๋อ
ก็มีจับร้านได้3 ล้านนะครับ
ครับ
โดยคนขายเนี่ยไม่ใช่เภสัชเลยก็เป็นคนจบม.3 และม.6 อันนี้เขาขายยาแก้ไอให้กลุ่มวัยรุ่นแต่ว่าถ้าคิดในมุมกลับกันว่าสมมุติว่ามีผู้บริโภค
ครับ
เจ็บป่วยมาแล้วมาซื้อยาอื่นที่ไม่ใช่ยาแก้ไอก็จะเจอเภสัชเหล่านี้ก็คือเราไม่ได้ว่า เขาจบม.3 ม.6 นะครับแต่ว่า
ครับครับ
เขาไม่ได้จบเภสัชเลยเพราะฉะนั้นการจ่ายยาการอะไรพวกนี้บางทีมันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
อื
ครับ
มนะฮะอาจจะเป็นแบบเหมือนครูพักลักจำหรือว่ามีคนแนะนำมาต้อง
ครับ
ต้องจ่ายยาประเภทนี้อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีก็
ใช่บาง
เจ้าของผู้ผลิตยาอะไรเงี้ยที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นเซลล์ขายยาไปนะ
ใช่ มัน บางทีผู้บริโภคเนี่ยเขาแพ้ยาตัวนี้แล้วเขากินไม่เขากินเขาไม่สามารถบริโภคยาตัวนี้ได้แต่ว่า
เออ
คนขายไม่รู้บอกไปก็ไม่รู้แล้วยังจ่ายยาตัวนี้มามันก็เกิดขึ้นได้
อ่า อืมนะฮะก็
กินไปผ่านไปอาจจะอันตราย
ใช่ครับผมนะก็ถือว่าเป็นผลงานนะในการที่เรียกว่าปราบปรามนะครับทั้งคลินิกเถื่อนและหมอเถื่อนเองนะครับเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับผมจากกองสี่นะบกปคบเนี่ยนะครับผมสุดท้ายครับผู้กำกับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนให้ดูแลสิทธิ์ของตัวเองหน่อยไหมในเรื่องราวเหล่านี้เพราะอย่างที่ตอนแรกเกริ่นไปว่าบางทีคนไทยขี้เกรงใจไม่อยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 ใช่ ครับก็อยากให้ฝากถึงผู้บริโภคนะครับที่จะ ดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยก็ถ้าดีที่สุดเนี่ยคือออกกำลังกายไม่ให้เจ็บป่วยแต่ว่าอาการเจ็บป่วยเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้หรือคนอยากสวยอยากงามเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้บริการของคลินิกหรือสถานบริการทางแพทย์นะครับหรือร้านขายยาก็ขอให้ตรวจสอบทางช่องทางที่ผมบอกนะครับเขาสามารถตรวจสอบได้ทั้งแพทยสภาทั้งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับทั้งสภาเภสัชกรนะครับสามารถตรวจสอบได้
ครับ ครับ ครับ
เป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของส่วนตัวของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับว่าร้านพวกนี้เราถูกต้องไหมบุคลากรในร้านเหล่านี้ถูกต้องไหม นะครับ อันนี้คือส่วนของผู้บริโภคในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ ที่คิดจะทำที่คิดจะ เปิดคลินิกที่มันไม่ถูกเปิดร้านยาที่มันไม่ถูกต้อง
อ่า ครับ
หรือเอาหมอที่เอาคนที่ไม่ใช่หมอ มาทำหน้าที่เป็นหมอเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้หยุดทำหยุดคิดที่จะทำนะครับ เพราะว่าปคบ และหน่วยพันธมิตรทั้งอย.สบส สสจ จังหวัดต่างๆ เนี่ย
อืม
จะดำเนินการกวาดล้างจับกลุ่มอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับ
นะ คือจริงๆหลายหน่วยงานก็เข้มอยู่นะแต่เขายังแบบแอบลักลอบนะฮะเปิดได้เหมือนกันนี่ก็โอ้นะต้องช่วยกันหน่อยช่วยกันดูแลประชาชนด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับแต่ ใช่ครับยินดีครับ
ครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการที่จะแจ้งเหตุกันก็คือทางช่องทางโซเชียลนะครับของบก.ปคบ.ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม ได้ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณผู้กำกับครับโอกาสหน้าคงได้พูดคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมก็จริงๆในเนื้อข่าวจะมีค่อนข้างเยอะเพราะว่าก็มีการลงไปตรวจสอบกันนะครับ8คลินิกนะฮะในพื้นที่หลายจังหวัดด้วยนะครับนนทบุรีชลบุรีแล้วก็กรุงเทพนะครับแต่ว่าที่นักข่าวสนใจเนี่ยก็คือเนี่ยหมอจัดกระดูกคนนี้ ดาว TikTok ด้วยนะครับคุณผู้ฟังนะฮะคนตามเยอะมากคือพอดีสมมุติว่าคนใครที่แบบเป็นที่สนใจหรือว่าเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์นะครับมีคนตามเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปทำการรักษาใช่ไหมเขาบอกว่าเขานวดจัดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะ ในคลิปเนี่ยคนเขาก็จะทำการนวดทำการอะไรนี่แหละนะครับนะมีร้องแบบโอดโอยกันที่เป็นคลิปกันออกมาจำได้ใช่ไหมครับคุณผู้ฟังเหล่านั้นแหละนะฮะคือบางทีเราเห็นภาพเราเห็นคลิปอะไรของเขาก็ดูไปเรื่อยๆมันก็เชื่อ <laughs> มันก็เชื่อว่าน่าจะจริงอะไรเงี้ยครับน่าจะมีแบบใบอนุญาตน่าจะเรียนมานะอะไรเงี้ยพร้อมกับคำพูดคำอธิบายต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราคล้อยตามแล้วหลงเชื่อกันได้ง่ายๆบางคนก็จะพาแบบ ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเพราะส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกก็จะไปหาเขาอะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังต้องระวังให้ดีเรื่องราวแบบนี้นะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยที่เราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเป็นหมอจริงหรือเปล่าเป็นแบบคลินิกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องตรวจสอบให้ดีนะไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงไม่เอาสุขภาพของคนที่เรารักเนี่ยต้องไปเสี่ยงแบบนั้นนะครับนอกจากไม่หายอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับเสียเงินด้วยเสียสุขภาพด้วยอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับคือท่านที่ติดตามนะครับในช่องทางโซเชียลผมว่าน่าจะได้เห็นละนะครับจะเป็นเพจเป็น TikTok เป็น YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะ มีคลิปแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่ามีบรรดาแบบคุณหมอที่มาให้ความรู้ต่างๆเหล่านี้ก็ค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ผมสังเกตส่วนตัวนะคือถ้าผมว่าเป็นคุณหมอจริงนะครับ เวลาที่เขาทำคลิปแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าทำการรักษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันก็จะเป็นแบบกิจจลักษณะนะคือเป็นการให้ความรู้นะครับเป็นการให้ข้อมูลกับประชาชนที่ผมว่าก็ดีนะที่เป็นหมอจริงแบบนี้นะครับส่วนหมอเถื่อนเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นความผิดปกติบ้างเนาะว่าเอ๊ะทรงอาจจะไม่ใช่สถานที่ประกอบการมันอาจจะไม่ได้ใช่อะไรแบบนั้นลักษณะก็อาจจะไม่น่าไว้วางใจก็ต้องอาศัยการตรวจสอบนี่แหละเป็นสำคัญนะครับคุณผู้ฟังทางเรื่องของใบอนุญาตของตัวผู้ ปฏิบัติ ในการรักษาเราอย่างเงี้ยหรือว่าสถานประกอบการก็ดีนะครับก็มีหลากหลายช่องทางแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งจากทางอย.นะครับเราก็สามารถที่จะโทรแจ้งได้ถ้าบอกว่าไปเจอลักษณะคลินิกแบบนี้ไม่มั่นใจในความปลอดภัยไปเจอหมอทำการรักษาก็ไม่มั่นใจ ในตัวเขาว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคือถ้าตรวจสอบแล้วไม่ใช่ว่าเป็นหมอที่ไม่ได้รับใบอนุญาตไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรเงี้ยก็แจ้งได้นะครับสายด่วนอย.นี่1556นะครับคุณผู้ฟังจริงๆอ่ะทางอย.หรือว่าทางบก.ปคบ.เองเนี่ยเขาก็จะมีแบบช่องทางออนไลน์ให้แจ้งช่องทางกันได้เยอะเหมือนกันนะครับก็อาศัยช่องทางเหล่านี้นะฮะในการแจ้งเบาะแสกันนะครับอย่างน้อยๆล่ะเป็นการบอกข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่เพื่อปราบปรามไม่ให้มันมีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภครายอื่นๆต่อไปนะครับต้องช่วยกันตอนนี้ 20:29 น.แล้วนะฮะนี่คือหยุดเป็นเหยื่อครับเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็ไปดูในข้อมูลต่างๆที่เพิ่มเติมกันมาที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเอาเป็นว่าหลายท่านที่ขอความช่วยเหลือหรือว่ามีท่านหนึ่งเนี่ยส่งภาพหลุมนะครับ บอกว่าถนนมันเป็นหลุมลงไปอ่ะแถวๆวงสว่างซอย2เนี่ยนะตอนนี้ภาพมาแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าไปดูแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าลักษณะของหลุมที่ว่านี้เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ขอบคุณในการติดตามนะครับในช่วงหยุดเป็นเหยื่อเดี๋ยวหยุดเป็นเหยื่อเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเสาร์นะตอน 2 ทุ่มนะครับวันนี้ขอบคุณในการติดตามนะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ